Number 171 From kroon Tefa to Sugai -kolo. passengers are traveling on this train. Please, kindly board on platform number 2, thank you. บ้านพที่สถานบ้าโารปดยอสรกัาาทกที่จากขบวนรถและเตรวจสอบเรื่องสารถของท่นให้เรียบรออขึ้นิลมจับขบวนรถช้วยค่ะขวนรถจอดที่สถานบโ เราริข้ออขบวนรเสร็จที่เดยสาด้จากข่าตร์้รบการดาได้ค่ะขวนรถเครื่องเพื่อออกจากสถานีากแล้วจะหยู่รับท่งโดยสารที่สถานราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีบัวเป็นสถานี บริการท่านสิขอขอบคุณค่ะ